ได้ไปปฏิบัติงานค่ะ ไป ไปตลาดประชารัฐจ้า มาได้จ้าไปตลาดประชารัฐนำกัน เฝ้าระวังโรคโควิด สิบเก้า อีกไหมนะคะเนาะ บางช่วงบางตอนก็ยายแดงก็บ่ได้เว้าค่ะเพราะว่า จับมือเดียวบ่ได้จ้ะบาง บางที่บางตอนก็ได้ อ่า ถ้าเป็นทางโค้งหรือว่ารถมาที่ยายแดงจับบ่ได้นะคะเนาะมือเดียวแต่ตอนนี้จับได้อยู่ค่ะบ่ค่อยบ่มีรถ อ่ะแค่นี้ก็นั่งอัน เดี๋ยวจับมือเดียวสองมือก็นะคะฮอดทางโค้งมาแล้ว ก็ไปเฝ้าระวัง โควิดอยู่ตลาดประชารัฐแล้วกัน ก็ต้องวัดอุณหภูมิวัดไข้เพิ่นอีกไหมเนาะจ้ะเนาะ จ้า จ้าผู้ใดไปตลาดหรือว่าไปทางใดก็คนหลายๆก็ใส่ แมสไปนำเด้อจ้า ยายแดงก็เป็นห่วงอีกไหมนะจ้ะเนาะห่วงแท้ๆล่ะเพราะยายแดงก็ต้องปฏิบัติงาน จ้าบางคนก็ใส่ บ่ติดจ้ะแม่นอยู่จ้ะ มันอึดอัดแท้ๆล่ะแต่ว่าเราต้อง รักษาในรักษาตัวเราเนาะค่ะเนาะ แป๊บนึงนะคะมันเป็นลูกคลื่นเดี๋ยวยายแดง จับสองมือก่อนรถก็ได้ ผ่านไปแล้ว แยกมาได้ละ เป็นแยกไม่แล้วเดี๋ยวก็นะคะ มอง คนนะจ๊ะ จ้ะ เป็นแม่นใจอย่างนี้เด้อจ้ะเด้อ เฝ้าระวังเนาะค่ะเนาะเออเดี๋ยวเด้อค่ะแป๊บนึง ไม่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อน จ้า แต่งโน้นนะเยอะแยะ
ได้กล้วย
จ้า
ข้าวโพด
<laughs> แค่นี้ก่อนนะจ้า จ้าสวัสดีจ้า